ฮะ
ตอนนี้คุณอยู่เมืองอะไร
ยอด
เมืองหุ่นยนต์ ไหนมาดูหุ่นยนต์มีหุ่นยนต์ตัวอะไรบ้าง โอ้ ปีศาจชอนมาดู
เลียน หุ่นยนต์เอเลี่ยน
นี่เหรอ ไปเข้าไป ชอน อ่าซื้อบัตรก่อนนะครับคนละห้าสิบบาท เด็กฟรี ขอบคุณค่ะ รับน้ำฟรีด้วย อุ้ย พอเข้ามาเป็นไง โอ้โห ของเล่นเพียบเลยชอน ชอนพาไปดูอะไรครับ
อวตาร
อวตาร โอ้ มา มาดูกัน มาดูกัน นี่ใช่ไหม สูงมาก ตัวใหญ่มาก แล้วข้างหลังเอเลี่ยน ไปดูไปดู มีองค์พระด้วยน่ะ ดาวดวงใหม่ไงชอน
น่ากลัว
อ้าว โอ้โห เคาน์เตอร์อะไรเนี่ย คุณชอน เคาน์เตอร์ต่างดาว อันนี้เข้าสู่เมืองต่างดาว
อยากเล่นอ่ะ อยากเล่นอ่ะ
นี่มีที่นั่งให้ด้วย
แม่อยากเล่น
ทำจากเหล็กโซ่อะไรอย่างงี้ อืม บืนบืน <laughs> อ่ะปิดสวิตช์ด้วย อ่ะเปิดประตูออกมาสิครับ มีเสียงเพลงให้ด้วย อ่ะไปดูตรงนู้นกัน ปิดประตูด้วย
โอ้ขับไม่ได้ใช่ไหม
ไปดู ไปดูฝั่งนี้มีอะไรข้างใน ข้างในเป็นอะไร แบบจำลอง อุ้ย มีหุ่นยนต์ด้วย เป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่งเลยเนาะ ของเล่นเพียบเลย อันนี้เป็นแหล่งขายของ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ขายอะไรแล้ว มาดูนี่ ทำงานทำงานทำงานเขาบอก ทำงานจะมีเงิน นี่มีรถเหล็กรถเหล็ก อันนี้อะไรครับ หนูจะขึ้นไปนี่เหรอไปไหว้พระ อ่ะไปเข้าไป เข้าไปเลยอ่ะมันมืดอ่ะนี่มาดูนี่เลย เป็นไง
ไม่ไปดีกว่า
เมื่อกี้ที่ชอนไปคือถ้ำพระแก้วสุวรรณหงส์ อ้าวมีเรือ เรือโจรสลัด หรือเปล่า อือหือ พี่ชอนมีหางพญานาคด้วยมาดูมาดู อุ้ยพญานาคของจริงเอ้ยไม่ใช่ พญานาคเขาปั้นขึ้นด้วยปูน มีบ่อพญานาคด้วย มีดอกบัว สีเป็นไงมั่ง สีสันมาก ชอนนู่นออกมาแล้ว น้องกลัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ่ายรูปกับคุณลุงไหม
ถ่ายไหมครับ
ไปไปถ่ายรูปกับคุณลุงนะ
เอามาเลย
อ่าถ่ายรูปหน่อยครับ
เอาตรงนี้ก็ได้ครับ
พร้อมเขาแค่สวมสวมชุดเนาะแค่สวมชุดเนี่ย
เอากล้าหรือเปล่า
แค่สวมชุดเนี่ยเอ้ยเอ้ยนี่ไม่มีอะไรเลย มาเป็นไง
เอามาถ่ายภาพคุณลุง
ตกใจหมดเลย
<laughs> ตกใจหมดเลย
โอเค ไม่กลัวแล้วครับ
ไม่กลัวครับยอดเยี่ยมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ สีสันสวยงามเยอะแยะเลยช้อน
แม่กับไปดีกว่า
ช้อนเข้ามาในเนี้ยอุ้ยเรือมีหีบสมบัติด้วยอ่ะไปดูไปดูระวังตกนี่นะระวังตกนะ นี่หีบสมบัติ มีสมบัติในนี้ไหมดูสิ มีเปล่าเปิดไม่ได้หนักมากไปเดินต่อเดินต่อประตูมิติเจออะไรบ้าง อันนี้ซ่องโจรสลัด <laughs> เอ้ยใครเป็นโจรสลัดดูเรือโบราณ
นะแม่
เออดูสะพานวัดใจก่อนแล้วก็วนกลับตรงนู้น อ่ะ
แต่มันหนา
ควายเผือกคืออะไรครับควายเผือก วินี่มีแพะ ช้อนแพะ แพะ แพะ โอ้โห คุณชอนซ่าซ่าจะขึ้นไปคนแรกเลย ดูด้วยนะว่าสะพานมันพังอะไรไหม มันชำรุดหรือเปล่า โอ้วัดใจน่าดูอย่าให้ไหลลงมานะชอน
เท่าไหร่
โอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ
อ้าว ก็ไหลตกปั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 กข้างล่างเป็นน้ำ
ถ้าตกน้ำอ่ะ
อ่ะไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ถ้าตก ถ้าตกน้ำอ่ะ
จมโดนปลาตอดตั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 ดโอ้ย ชอนสู้ๆ
ไม่รอแล้วไปดีกว่า
ไม่รอแล้ว ชอนสู้ๆนะชอนสู้ๆนะชอนสู้ๆ สู้ๆนะ ลงไปเลยลงไปเลยเย้
สมน้ำหน้า
เฮ้ยไม่ได้จะมาบอกว่าสมน้ำหน้าคนอื่นไม่ได้นะไม่เอานะไม่น่ารักนะ ดูด้วยนะว่าเชือกเขาขาดหรือเปล่า
ตรงนี้เหรอ
ขึ้นเลยเอาให้รอด อย่าให้รองเท้าร่วงนะตาข่ายตาข่ายข้างล่างเป็นน้ำอ้าวใจไม่สู้ซะงั้น นี่กำลังจะไปเส้นทางธรรมชาติ ไปดูซิเส้นทางธรรมชาติเป็นไง มีไอ้เท่งไอ้เท่ง มีหมาเฝ้าด้วย ไปเลยอู้เย็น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 
ไม่เย็น
จุดชมวิว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ระวังตก
อ่าระวังตก
ถ้าตกเข้าไปก็รับรองฉันสเตะ
อ่าออกซ้ายออกซ้ายอุ้ยเอาขอนไม้ขึ้นอุ้ยมวยทะเลมวยทะเลอ่ามวยทะเลมาแล้วฝ่ายแดงกับน้ำเงินเฮ้ยเฮ้ยเดินได้เฉยมาดูนะเดี๋ยวเขาจะตกน้ำแน่เลยใครแพ้แพ้ตกน้ำแพ้เฮ้ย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  อ่ะ เอ้ย เอ้ย ต้ม โอ้ยน้ำลึกเหมือนกัน ชนะแล้วสีแดงชนะขึ้นเลย ใจเย็นๆนะ โอ้เก่งจังเลย เยี่ยม เออ รอด้วยนะเฮ้ยอย่ามาสวนทางอย่าสวนทาง มาเร็ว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  เบาเบา
เก่งมาก
เก่งมากขอบคุณครับ
มาไหม
เย้ เนรมิต นี่ไง อันนี้ตัวอะไรชอน
ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ใช่สไปเดอร์แมนไหมหรือซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนเหรอ อ่ามาทางนี้
ใครอยากให้ ใครอยากให้
ตัวอะไร โจ๊กเกอร์ไหม
ฮะ
โจ๊กเกอร์เปล่า นี่คือเมืองหุ่นเหล็กครับไปไปดู เข้าไปดูเมืองหุ่นเหล็กกัน นี่ไงตรงนี้ เชิญเข้าเมืองหุ่นเหล็กเลยครับ อุ้ย อุ้ยเยอะเลยตรงเนี้ย โอ้โห มีตุ๊กตุ๊กด้วย อ่า เข้าไปเลยจ้า เชิญชมข้างใน อุ้ย อันนี้ สิบสามหมูป่านี่นะ ที่เขาติดอยู่ในถ้ำอ่ะ นี่มีนักดำน้ำไปเจอเห็นไหมนี่เห็นนักดำน้ำไหม นี่สิบสามหมูป่าแล้วก็นักดำน้ำ คนต่างประเทศเข้าไปหา สิบสามคน แล้วเขาก็รอดจากการติดในถ้ำเพราะว่าน้ำ น้ำเข้าถ้ำอ่ะมันลึก สิบสามหมูป่าเรียงกัน
โหเป็นเขาก็ได้
อ่าไปยืนยืนจะได้รู้ อ่า เขาจะรู้ไหมนะว่าเป็นชอนยืนอยู่ตรงนี้ เขาจะรู้ไหมนะว่าชอนเป็นคนที่สิบสี่ เขาจะเห็นชอนไหมนะ นางดำน้ำจะเห็นชอนไหมนะ ชอนอยู่ไหนนะ ชอนอยู่ไหนนะ ชอนอยู่นี่เอง เจอแล้วจ้า รอดแล้วรอดแล้ว มารอดแล้วจ้า
อย่าแตกเลย
ไหน โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Holy Land เมืองหุ่นยนต์ เฮ้ย สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนโผล่
กับอะไร
ไอรอนแมน ไอรอนแมนเนี่ย
นี่ โลก โลกเนาะ เนี่ย ดาวต่างๆ ดวงดาว อุ้ย ไอ ไอตัวเขียว โอเค วันนี้ชอนได้อะไรบ้าง
อยากเล่น
คุณชอน วันนี้ได้อะไรบ้างเข้ามาเที่ยวเมืองหุ่นยนต์
มันสนุกมากเลย
มันสนุกมาก เห็นอะไรเยอะแยะเลย แล้วเป็นประโยชน์ไหม ประโยชน์คือ
ระวังระวังล้ม
อ๋อ เวลาเดินเที่ยวระวังล้ม เพราะมันเยอะมากเลย สี่สิบไร่ใช่ไหม และประโยชน์ของการดูล่ะ มีไหม ไม่มีเลยเหรอ ทำให้เกิดอะไรนะ
ทำให้เกิดจินตนาการ
จินตนาการว่า
มันเหมือนมันเหมือนขยับได้เลย
อ๋อ มันดูเหมือนจะขยับได้ เราก็คิดจินตนาการ ไปใช่ไหม แล้วเวลาชอน ในชีวิตจริงล่ะ แล้วในชีวิตจริงอ่ะ ได้ไหมหุ่นยนต์ มีนะ เหมือนที่เราไปไหนมา ไปไหนนะ ไปร้านชาบูไหม มีหุ่นยนต์ส่งอะไร ส่งอาหารใช่ไหม เออ เราก็จินตนาการปรับตรงนี้ได้ใช่ไหม โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย